สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า
ครับ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะ
เดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ยครับขอเล่านิดนึงนะฮะปีนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าปีนี้เนี่ยครบรอบเจ็ดสิบปีสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยเขาจัดงานใหญ่มากนะครับ
อืม
จัดเพื่อจะให้โลกเห็นว่าสงครามนั้นในที่สุดแล้วไม่เป็นผลดีต่อผู้ชนะและผู้แพ้ นะฮะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากเราจะต้องไม่มีสงครามอย่างนี้อีก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าสงครามนั้นเป็นความโหดร้ายของมนุษยชาติทุกศาสนานั้นถ้าเราอ่านหลักธรรมแต่จริงแล้วเนี่ยจะเห็นว่าต่อต้านเรื่องสงครามทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ครบรอบเจ็ดสิบปี
อืม
เราใฝ่หาสันติและพุทธศาสนาสอนเรื่องสันติ
ใช่
และสันติที่แท้จริงคืออยู่ในใจของเรา
ใช่
นะฮะอันนี้ก็
นะคะ
แทรกไว้นิดหนึ่งนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญมากๆแล้วก็เดือน พฤศจิกายนนี้ต้นเดือนเนี่ยอาจจะไปที่ฮิโรชิมาแม่
ค่ะ
อาจจะไปเนี่ยระลึกถึงเจ็ดสิบปี สงครามโลกนะฮะและเผื่อจะได้ข้อคิดหลักธรรมอะไรต่างๆแม่มเคยอ่านเรื่องของซาดาโกะนกนกกระเรียนพันตัวไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เธอป่วยแล้วเพื่อนๆไปพับนกกระเรียนนั่นนะครับ
อา ค่ะเพื่อต่ออายุให้เธอ
นะฮะ นะที่เมืองนะไอ้ก็ยังไม่เคยไปเมืองนี้นะเดี๋ยวไอ้กลับมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเผื่อจะได้ข้อคิดอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ได้ได้รู้กันบ้างนะ
อืม อืม ๆ ๆ ค่ะ อา ถ่ายรูปมาด้วยจะได้เห็น
ได้ได้ได้
จะได้มีอารมณ์ร่วมกับอ้ายด้วย
อ่า นะอ่าอ่าโอเคโอเคอ่ารับปากไว้นะอ่ะ
นะคะ อา ค่ะ อะ มาดูที่กิจกรรมอานาปานสติเด็กกันบ้างนะคะ
ครับ
ครั้งนี้ค่ะ จัดที่ศูนย์ธรรมกาญจนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจัดวันที่
อืม
หก กันยายนค่ะ ก็โทรศัพท์ไปสอบถามกันนะคะ
ครับ
ว่าเด็กๆต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรกันบ้างนะคะ
อ่า ครับ เข้ามาสู่ในช่วงของเอ่อพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกวันนี้นะฮะเป็นความคิดของฟรานซิส สตอรี่ท่านผู้นี้เขียนหนังสือพระพุทธศาสนาในฐานะศาสนาสากลฟรานซิสบอกว่าพระธรรมคำสอนทั้งหลายดำรงอยู่อย่างไม่ถูกกระทบกระเทือนแม้ในปัจจุบันด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปและด้วยการขยายตัวของความรู้คือยังคงอยู่เหมือนเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมครั้งแรกมิใหญ่ต้องกล่าวถึงไม่ว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นจะสามารถขยายขอบข่ายทางจิตของมนุษย์ไปได้กว้างไกลเพียงใด แต่ภายในขอบข่ายของธรรมย่อมมีการเปิดทางให้ยอมรับได้และซึมซับเอาการคิดค้นใหม่ๆเข้าไว้ด้วย ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงการขอร้องให้คงแนวความคิดแคบๆของจิตใจยุคดึกดำบรรพ์หรือใช้กำลังบังคับให้ปฏิเสธแนวความคิดใหม่ๆนั้นคำอธิบายของเขาก็คือว่าต่อให้โลกเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงปรัชญาวิทยาการสมัยใหม่ขนาดไหนก็ตามพุทธศาสนาเนี่ยยังคงอยู่หมายความว่าพุทธศาสนาเข้าได้กับศาสตร์ความรู้วิทยาศาสตร์ใหม่ๆนี่คือความคิดของฟรานซิสครับอืม
อืมค่ะก็เหมือนบอกว่าธรรมะอยู่เหนือกาลเวลาใช่ไหมคะ
ครับอืม
เพราะว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีโลภใช่ไหมโลภะโทสะโมหะอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันหมด
เหมือนกัน และมีทางดับทุกข์ก็เหมือนกัน
ใช่นี่ไงสิ่งนี้เมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคืออยู่เหนือกาลเวลาเพราะเวลาเราเกิดเวลาไหนก็แล้วแต่สิ่งที่ติดตัวมนุษย์มาก็ตัวเนี้ยสามตัวเนี้ย
อ่า ครับ
แล้วถ้าเราจะพ้นทุกข์เราก็ต้องทำให้สามตัวเนี้ย
อืม
หายไปไม่มีหรือว่ายอมรับ
ครับ ครับ
อะไรตามแนวทางของพุทธศาสนา
ครับ
นะคะ
อ่า
มาที่เรื่องราวของแขกรับเชิญธรรมในใจในวันนี้นะคะคุณวิลิตเตชะไพบูลย์นะคะซึ่งหลายๆท่านที่ฟังกันมาตั้งแต่ ครั้งแรกที่เราพูดคุยกันนะคะวันนี้ก็เป็นเรียกว่าสุดท้ายละที่เราจะได้พูดคุยกันวันนี้นอกจากว่าเราจะได้ฟังเรื่องราวหลักธรรมที่มีการเปรียบเทียบจริตหกทางด้านการเงินกับอุปนิสัยของคนเรานะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคนก็
ครับ ครับครับ
ให้เงินมาเป็นใหญ่โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราก็เครียดไปกับมันนะคะถ้าฟังคุณวิลิตแล้วก็อาจจะได้แก้ปัญหาของตัวเองได้ด้วยรวมไปถึงในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกอันนี้สำคัญมากในเมื่อตัวเองรู้แล้วนี่ว่าตัวเองต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจลูกแล้วก็เลี้ยงดูลูกแบบไหนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็หลงทางเหมือนกันกับการเลี้ยงดูลูกนึกว่า
ครับ อืม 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 ครับ ครับ อ่า อ่า
เลี้ยงดูลูกแบบนี้แล้วลูกจะมีความสุขประสบความสำเร็จแต่บางครั้งก็ให้เขาเครียดโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะฮะอ่ะเราไปฟังดูนะคะเชิญค่ะ
ครับ อืม
แล้วที่คุณวิลิตพูดถึงเรื่องของเอ่อการเปรียบเทียบจริตหกการเงินนะคะอยากให้อธิบายตรงนี้แบบนิดหนึ่งเพราะว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ยที่เราเหนื่อยเราเครียดทุกวันเนี่ยก็เพื่อหาเงินตัวเดียว
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะแล้วแล้วแล้วที่เขียนคำว่าเนี่ยจริตหกทางการเงินหมายหมายถึงอะไรคะ
คือนี่เป็นเชิงเปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ
คือในอย่าง
อืม
ในเชิงของของพุทธเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของจริตหก
ค่ะ
อืม
ที่จริตหกยกตัวอย่างเช่นเอ่อเอ่อเอ่อวิตกจริตใช่ไหมครับเอ่อหรือราคะจริต
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีจริตต่างกันเนี่ยก็ต้องใช้ยาต่างกัน
อืม
หรือหรือใช้ส่วนผสมยาที่ต่างกัน
อืม อืม
ใช่ไหมทีนี้พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้เปิดมันหกเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เขาใช้ว่าอุปนิสัยในเรื่องของการเงิน ซึ่งเขาก็คือจริตต่างๆเนี่ย มันถ้า ใช้ไปในทางที่เป็นโทษหรือมันก็จะเป็นโทษกับตัว
ค่ะ
แต่ถ้าหากแต่ละจริตเนี่ยมันได้รับการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจากที่เป็นโทษอันนั้นอ่ะจะกลายเป็นข้อเด่น
อืม อืม
เช่นอย่างพุทธจริตเนี่ยคือคิดมาก คิด บ้าความรู้ว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ได้รับการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเนี่ยก็จะไปยาก
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามีข้อมีมีข้อเงื่อนไขเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ตรงข้ามคือถ้าถ้าปฏิบัติสำเร็จก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญาเยอะ สามารถที่จะอาจจะพูดหรือสอนคนอื่นได้ดีกว่า เช่นการวิตกจริตหรือราคะจริตก็เหมือนกัน เพราะว่าเขาเอาชนะตรงนั้นได้เขาก็จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่ง ก็ในเล่มนี้ที่ผมชอบก็ตรงที่ว่า เขาก็อธิบายในในแนวคล้ายๆกันแต่อุปนิสัยทางการเงินเขาวันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับก็บางคนพื้นฐานก็จะชื่อเรียกไม่เหมือนกันแต่พื้นฐานจะเป็นแค่ว่ามือเติบ เป็นนักบริโภคตัวยงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าคนที่ลักษณะที่เขาเรียกว่าแบบไร้เดียงสาไร้เดียงสาก็คือไม่มีว่าไม่เคยไม่มีการวางแผนอะไรเลยใช้จ่ายมั่วไปหมด อะไรแบบนี้
ที่พูดนี่ไม่ใช่เด็กนะไร้เดียงสาหมายถึงว่า
ครับ
ความนึกคิด
ครับครับแล้วก็บางประเภทก็อาจจะตนีงก
ค่ะ
ใช่ไหมครับแบบอะไรอย่างเงี้ยมันในนั้นเขาพูดถึงทำนองเนี้ยแต่บอกทุกคุณสมบัติเนี่ยถ้าได้รับการรู้ว่าตัวเองอยู่ในจริตไหนเนี่ย แล้วก็แก้จุดอ่อนในจริตนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นข้อเด่นขึ้นมาเช่นคนที่คนที่งก <laughs> ก็จะเป็นคนที่ ลดลดดีกรีจากความงกแต่กลายเป็นความรอบคอบ ใช่ไหมคนที่ เป็นลักษณะที่ปัญญาอ่อน <laughs> คือใช้ <laughs> มั่วไปหมดเลยยังกับปล่อยเงินหายอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าในการมีความผ่อนคลายในการใช้จ่ายแต่ แต่ว่าไม่มั่ว อะไรแบบนี้ครับมันนั้นในหนังสือเล่มนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันคล้ายกับจริตหกใน
พุทธศาสนา
ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ
การเปรียบเทียบกัน
เป็นเป็นอุบายในการในการฝึก ที่พอมาเรื่องเงินเนี่ย ผมก็ปิ๊งหนังสือเล่มนี้เพราะจริงๆแล้วตอนนี้ปัญหาความเครียดทั้งหมดเนี่ยเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศ มันถูกบงการโดยทฤษฎีทางการเงินทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ไหมครับโดยที่จริงๆแล้วพูดง่ายๆผมว่ามากเกินไป ปิ๊งหนังสือเล่มนี้เพราะจริงๆแล้วตอนนี้ปัญหาความเครียดทั้งหมดเนี่ยเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศ มันถูกบงการโดยทฤษฎีทางการเงินทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ไหมครับโดยที่จริงๆแล้วพูดง่ายๆผมว่ามากเกินไปคือคนบางคนเนี่ย คือยิ่งคนไทยเนี่ยหรือคนที่ชนบทเดิมอ่ะ เขาอาจจะยังไม่พร้อมพอและไม่ได้หมายความเขาโง่ เอ่อก็คล้ายๆเหมือนอย่างบ้านนาวลิตที่อยากทำก็คือให้มันได้ดุลกันทั้งเศรษฐกิจที่มันกินได้
ค่ะ
กับเศรษฐกิจที่มันเป็นการแลกเปลี่ยน ใช่ครับแต่พอเทตูมเข้ามาเนี่ย คนก็เครียดไอ้ทฤษฎีการเงินนี่แหละที่เข้ามาครอบจักรวาล
เห็นเงินเป็นใหญ่
ครับแล้วคนก็จะเริ่มเครียดไม่รู้ตัว
ค่ะ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเงินออมกันแล้วเพราะว่าไม่มีปัญญาจะออม กลายเป็นเศรษฐกิจที่หมุนกันไปหมด แล้วใครได้ประโยชน์
อืม
ใครบ้างที่ได้ประโยชน์
ครับ
ลุงคิดไป
ครับคนรวยเองก็ไม่ได้ เอ่อผมผมไม่ผมไม่เชื่อว่าพอถึงจริงๆแล้วเนี่ยครับ เอ่อไม่มีใครหรอกที่จะที่จะโดยวิธีเนี้ยมีความสุขเหนือคนอื่นได้
ใช่ใช่ใช่
ต่อให้กองท่วมหัวยังไงเนี่ยไอ้ไอ้ที่ไม่เป็นข่าวไอ้ที่ไม่ปรากฏอ่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
ผมว่ามันไม่ต่างกัน
อืมอืม
อันนี้เราเห็นชัดนะ ว่าทุกมันมีทุกคนนะคะ
อืม
ไม่ว่าทุกคนรวยก็บอกว่าก็ทุกแบบคนรวย
อืม
คนจนก็ทุกแบบคนจน
อืม
นะคือแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีความทุกข์
ทุกข์
ทั้งหมด
เออ
แล้วก็ลักษณะเครียดพอเครียดพอแบกหนักๆมันไม่ไหวครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าไม่เข้าใจปรัชญาชีวิตที่ที่สมควร
อืม
แล้วก็ทั้งชีวิตก็ไม่เคยเรียนรู้ที่จะเตรียมตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปัญหาอีกว่าอย่างตอนเนี้ยเมืองเมืองไทยจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุในเวลาไม่นานนี้
ใช่
คืออะไรเราก็จะต้องเป็นไงอันนี้เราก็ต้องกล้าพูดถ้าถ้ามันเต็มไปด้วยผู้สูงอายุที่ที่เอ่อไร้คุณภาพ
อืม
ก็หมายความว่าจะกลายเป็นภาระยิ่งใหญ่ของสังคมนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ผมใช้คำอีกคำหนึ่งว่าแต่โบราณมาเนี่ยถ้าสังคมมันไม่เครียดและการศึกษาเนี่ยมันมีมันมีเอ่อเอ่อการศึกษาที่ได้ดุลมา
อืม
นะครับในเรื่องศาสนาธรรมในเรื่องในเรื่องสัจธรรมความเป็นจริงคู่กับความเจริญเนี่ยเราจะมีคนแก่เหมือนที่เราเคยเห็นตอนเราเด็กๆก็คือเป็นคนแก่ที่เด็กอยากจะเข้าไปใกล้
อ่าใช่ใช่ ใช่
เป็นคนแก่ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์
ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นคนแก่ที่ถึงแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอแต่จิตใจเข้มแข็ง
เออ
แต่ถึงว่าการศึกษาในเรื่องของธรรมะเนี่ย
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันถูกวางถูกมองเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับว่าคนไม่มีความทุกข์ก็อย่าไปเรียนเลยอะไรเงี้ย
อืม
ไม่จริง
ไม่จริง
อืมทุกข์ไม่ทุกข์ก็ต้องเรียนเนาะ
จริงจำเป็นยิ่งกว่าเรื่องอื่น
ครับ
ด้วยซ้ำไป
ใช่
จำเป็นยิ่งกว่าวิชาทุกวิชา
ฮะ
ค่ะแต่จริงๆเขาบอกว่า
วิชาชีวิตเนี่ย
อ่าฮะ
ก็บอกว่าทุกข์หรือไม่ไม่ทุกข์ก็ต้องเรียนจริงแบบว่า คนที่บอกไม่ทุกข์เนี่ยเขายังไม่รู้จัก
อืม
ว่านั่นแหละคือทุกข์แล้ว
อืม
ถูกไหมคะ
บางทีไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเพราะแบบเคยคุยทุกคนแต่ทุกคนมีเรื่องมีปัญหาตลอดอะมีเรื่องเครียดแต่เขาไม่เข้าใจว่านั่นคือทุกข์ละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคที่มีการแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลาตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเอ่อปลูกฝังลูกๆในยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าเล็กก็ตามแต่ว่าเราก็ควรจะเริ่มเริ่มปลูกฝังแล้วใช่ไหมคะค่ะ
คือผมกับภรรยาก็จะคิดอะไรคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือว่าที่แน่ๆเราเราเชื่อว่าในรุ่นของพวกเราเนี่ยมันเป็นรุ่นที่เรียนหนังสือก็เครียดพอสมควร
อืม
เพราะว่าเรียนเพื่อไปเอนทรานซ์อะไรต่ออะไร
ค่ะ
อะไรต่ออะไรต่ออะไร แต่ว่าเรามองว่าเอ่อระบบการศึกษานี่ก็เป็นแนวโน้มใหม่ที่เราเราคิดนะครับ
อืม อืม
คือว่าแน่นอนโลกยุคต่อไปเนี่ยมันอยู่ยาก แต่ในความอยู่ยากของมันคงไม่ใช่คงไม่ใช่วิธีเดิมที่เอาลูกหลานเนี่ยส่งไปเรียนให้มันเคร่งเครียด
ค่ะ
เพื่อจะได้ความรู้แบบแยกส่วนอย่างใดอย่างหนึ่งออกมา แล้วเพื่อจะไปฟาดฟันแข่งขันเอ่อกับกับโลกนะครับ
ค่ะ
แต่ผมว่าจริงๆแล้วแนวโน้มต่อไปคนที่จะรอดอะ ก็อาจจะไม่ใช่คนที่จบปริญญาสูงๆดังนั้นเราก็คงคงถ้าอย่างลูกผมเองอ่ะ
อืม ค่ะ
ผมก็มองว่า แน่นอนการศึกษาแต่ต้องเป็นการศึกษาที่ที่พอดิบพอดี
อืม
ก็คือมันเป็นการศึกษาที่เราไม่เน้นที่จะเอาลูกเราไปไปสอบแข่งขัน
ค่ะ
แต่ว่าให้ข้อมูลเขาให้เขามีความสุขด้วยพอสมควร และค่อยๆมีโอกาสพัฒนาการอย่างเด็กที่ควรจะเป็น
อืม
นะแล้วก็ไม่ต้องไปเร่งรัดเขา
อืม
แต่ว่าให้ข้อมูลเขาจนวันหนึ่งเนี่ยเขาจะตกผลึกว่าเขารักในอะไร
ค่ะ
เอ่อเมื่อเมื่อโตตามวัยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีจิตใจไม่เครียด
อืม
เมื่อไม่เครียดเขาก็จะมีจิตใจที่อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดี
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองเมื่อเขาได้ค้นพบสิ่งที่เขารัก
อืม
ผมเชื่อว่าไม่ว่าแค่คุณสมบัติสองอย่างนี้ครับสิ่งที่เขารักและถนัดใช่ไหมครับอาจจะตามภูมิที่เขา
อืม
ตามภูมิที่เขาพอใจ ไม่ใช่ว่าจะต้องเหยียบอยู่เหนือหัวใคร
อืม
ใช่ไหมกับสองเขาสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยความรักได้
ค่ะ
มีแต่คนรักเขาเนี่ย
อืม
แค่นี้รอดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีสูตรสำเร็จที่จะไปไปหวังกับโรงเรียนหรืออะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
เราก็จะเรียนครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนอยู่ประจำว่าไม่ต้องห่วงลูกเรา
อืม
คือเราก็ไม่ใช่ว่าเพราะเรารวย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราจะไม่ทุ่มเทให้ลูกเราไปแข่งขัน
อืม
แต่เราจะทำยังไงที่จะให้ลูกเนี่ยเห็นโลกให้รอบด้าน
อืม
ค่ะ
ทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียน
อืมค่ะ
อืม
คุณวิริศพูดถึงอ่าการเลี้ยงลูกอ่ะภาพในหัวแหม่มนะควบคู่ไปนะคะกับการเอ่อหว่านดำข้าวเลยนะคะ
อืม
เหมือนเราต้องรอคอยนะคะการเลี้ยงลูกก็เหมือนกันนะเราจะไปเร่งรัดเขาไปยัดเยียดเขาเนี่ยไม่ได้นะ
คือคือทัศนะที่ว่าจะไม่รอด ถ้าหากว่าไม่แข่ง หรือว่าจะต้องคิดวางแผนอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เป็นกลไก
อืม
เอ่อเอ่อมันมีสองอย่างที่คล้ายกันครับ
ค่ะ
คือเอ่อเกษตรกรรมทำไม่ได้
อืม
สองมนุษย์คุณทำกับมนุษย์ไม่ได้
อืม
แต่ดูเหมือนว่า
ไม่งั้นไม่งั้นมนุษย์จะรวนหมดเลย
แต่นี่เหมือนว่าเรากำลังจะทำกับมนุษย์แล้วนะคะ
มันก็คือนี่แหละครับ
อืมผู้ใหญ่มักเป็นโจรปล้นความเป็นเด็กไปจากเด็กอ่ะ
อืม
ด้วยด้วยด้วยอ้างว่าปรารถนาดีต่อเขาแต่ไม่รู้ว่านี่คือไปทำลายเขาคือทำลายความเป็นเด็กเขาหมดเลยอ่ะ
อืม
ใช่
เด็กมันต้องเล่นใช่ไหมฮะแต่แน่นอนครับมันก็ต้องมีกำหนดว่าอ่ะนะ
ครับ
ต้องมีเรียนช่วงหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ผมว่าเป็นเด็กเนี่ยยิ่งเล็กๆเนี่ยต้องให้เขาเล่นมากกว่าเรียน
ครับ
แต่เล่นนะเขาก็เรียนไปในตัวนะเพราะเขาเล่นกับเพื่อนกับเด็กด้วยกัน
ใช่ มันกับ
ใช่ไหมครับ
เรียนรู้นะ
เรียนกับมนุษย์กับมนุษย์ไงแม่ม
อ่าค่ะ
ถ้าถ้าเขาไม่ดีนะเพื่อนไม่เล่นกับเขา
ค่ะ
ถูกไหมฮะโอเค ถ้าเรียนเก่งเราก็ชอบ แต่ว่าดีแล้วไม่เก่งก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
แล้วไปไหนมีเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ก็รักนะ
ค่ะ
มีสัมมาคารวะ ผมว่าการเรียนมันมีวิธีหลากหลายมากกว่า
ใช่เพราะบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้เนี่ยเหมือนมันมีสิ่งต่างๆ ที่เขามีความรู้สึกว่าถ้าไม่ทันแล้วเหมือนจะแบบเชยล้าสมัย
เป็นห่วงลูกครับ
เป็นห่วงมากไง
แต่ว่าอาจจะประเมินสถานการณ์ผิดไปหน่อย แต่นี้ทัศนะอาจจะไม่ตรงกัน
ค่ะใช่ใช่
แต่ผมผมมองคือถ้าเราวิเคราะห์โลกแล้ววิเคราะห์แนวโน้มเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วถอยออกมาซะก่อน
อืม
ก่อนที่ก่อนที่เราจะไปเดินตามนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็น step ว่าโลกมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ใช่
อย่างนี้ก็เป็นกฎอนิจจังด้วย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโลกที่เคยบูชาลัทธิอะไรมา แบบนี้เนี่ยครับ
อืม
ถึงจุดหนึ่งมันมันมันก็จะเสื่อมสภาพ
อืม
ครับ
เพราะว่ามันก็ต้องเรียนรู้แต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้รู้เราวิ่งตะบันไปมันก็เหว เหว
ค่ะ
อืม
แน่ๆ
ครับ
นี่ ก่อนมาคุณวิริศพูดว่า เป็นรายการแรกเลยนะที่มาออกพูดแนวธรรมะ
อืม
พูดไม่ได้แน่แบบ แบบมีน้อยนิดอะแต่ฟังมาทั้งหมดอ้ายเป็นไงคะ
อืม อืมอืม ฮะ
<laughs> นี่ไง เป็นคนคือคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยใช่ไหมคะในในเชิงของพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราเราฟังแล้วเราคิดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องลงมือปฏิบัติแล้วมันถึงกลายเป็นปัจจตังเป็นประสบการณ์โดยตรงของเราพระองค์เนี่ยท่านตรัสเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยแล้วเราพอลงมือทำนั่นแหละถึงจะเห็นเรียกว่าปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม อืม
ความศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะที่เราได้รู้ว่าโอ้มันไม่ตันยังไงมันก็ไม่ตันแต่ถ้าเราหลักทฤษฎีของโลกมาใช้เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มันเครียดแล้วมันตันไปไม่
ครับครับ
อืม
ถูก
ครับ
นะคะ
ก็มีข้อต่างเยอะอาจจะเรียกว่าสวนกันเลยครับปรัชญาตะวันตกก็คือให้ยิ่งวิ่งยิ่งได้
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ถ้าหยุดอยู่กับที่ถือว่าถอยหลัง
ค่ะ
อืม
ของเรายิ่งยิ่งหัดหยุด
เออ
ทุกอย่างจะยิ่งมา
อืม
<laughs> นี่ไง
อืม
มันสวย ลองทฤษฎีนี้ดู
และ อ่าลองทฤษฎีนี้ดู
ลองเริ่มต้นดู
ครับครับ
นะว่าลองหยุดดูหน่อยสิ
อืม
ครับลองกล้าหยุดดูสิ
อืม
อ่า
หยุดในใจของเราแหละ
อืม
อ่านะหยุดในใจ
อืม
แล้วแล้วความคิดดีๆอาจจะออกมา
เรา อ่าโอ้โหวันนี้เราได้เยอะเลยนะคะอ่าวันนี้ขอบพระคุณมากเลย
อืม แต่
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบพระคุณคุณวินิต
มากครับ
อนุโมทนาด้วย
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
เลยนะคะโอ้โห
นะฮะขอบคุณมากแต่ผมเชื่อว่ามีความสุขอ่ะอ่า
มีประโยชน์มาก ตกลงจะไปเพชรบุรีไหมคะด้วยกัน
ไปสิจะไปกินข้าวเขาอ่ะ
ไปนอนเล่นสักคืนก็ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวจัดที่นอนได้เลย
โอ้โหนี่เห็นไหม
เออ
รายการของเราวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ติดตามรายการธรรมในใจได้นะคะทุกวันเสาร์ค่ะตีสี่สี่สิบห้านะคะวันนี้เรียกว่าก็ขอบพระคุณมากเลยทีเดียวเราสามคนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หมดแล้ว ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอ้าย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเทปพิเศษของเราจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าพูดคุยกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะในเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสียเรียกว่าพี่ชายเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งอาจารย์นะคะ
ฮะ ครับ ครับ
รักมากคืออาจารย์ถวัลย์ดัชนีหลายเรื่องนะคะที่เราสองคนก็ไม่เคยรับทราบมาก่อนไอ้เหลืองกับไอ้หวันเนี่ยนะคะ
อืม
รู้จักคุ้นเคยกันเพราะว่าเป็น จังหวัดเดียวกัน
อืม
อืม
หรือว่า
เป็นจิตรกรด้วยกัน
เออค่ะ
พี่หวันเป็นทุกอย่างเป็นทั้งไอดอลเป็นทั้งความยิ่งใหญ่ที่ ที่เราอยากเป็น
อืม
ผู้ที่ดำรงความเป็นศิลปินอาชีพที่ดีที่สุดไม่ต้องไปดูที่ไหนในโลกนี้ดูพี่หวันคนเดียวพอเราว่าลงฮะ
สุมาสุมาถ้าถามแต่แต่ใครเป็นนักวาดรูปเหมือนไอ้หวันหรือว่าใครมีเมียงามเหมือนไอ้หวัน
อืม ได้ทั้งสองอย่าง <laughs> พอสนิทกับพี่หวันมากๆเข้าจึงรู้ว่าโอ้โหพี่หวันนี่ เป็นผู้ที่ มีธรรมะสูง นี่พวกเรายังไม่รู้นะ